โอ้นี่บอกเอ้ยกล้วยที่ใส่สมแดงนะบ่
ค่ะ
โอ้กล้วยที่ใส่สมแดงเนาะโอ้อุดมสมบูรณ์ดีเนาะครับตัดได้บ่เอ้ยซ้ำนี่
ค่ะ จ้ะ ตัดบ่ได้จ้ะเพราะว่ามันบ่ทันแก่แห้งจ้ะ
โอ้ตัดบ่ได้ โอ้บ่ทันแก่
จ้ะตัดได้แต่ใบจ้ะ
โอ้ตัดได้แต่ใบ
จ้ะ
ไหวตัดได้แต่ใบอ่ะตัดใบได้แต่ใบก็ตัดเอ้า โอ้ยตัดง่ายตัวไหนเนาะ
จ้ะ ตัดง่ายจ้ะ
ครับเราเบิ่งเครือพุ่นเครือพุ่นตัดได้บ่น่ะเครือพุ่น
เพื่อนนี่กับว่าท่านใดจ้ะ
บ่ทันได้โอ้บ่ทันได้ไง
ค่ะ ค่ะว่าท่านใหญ่แห้งจ้ะ
โอ้ยครับ
จ้ะ
ตัด
ตัดได้ใบจ้ะ
โอ้ตัดได้แต่ใบโอ้เอาตัดได้ใบก็โอเค
จ้ะ จ้ะ
นะครับ โอ้ยเครือบ่ได้ก็ได้แต่ใบก็โอเคเครือบ่ได้ได้แต่ใบก็พอกลับมาเบิ่งตัวนี้เลย
จ้า ค่ะ บ้านนี้ไปเบิ้งตะบนค่ะจังสิได้ตัดจ้ะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้เด้อนี่ ตัวนี้ตัดได้อยู่บ่ตัวนี้เครือนี่ตัดได้บ่
บ่ค่ะมันก็น้อยอยู่ค่ะ
โอ้น้อย
จ้ะ
โอ้ตัดได้แต่ใบอีกเลย
ใบอีกแล้วจ้ะตัดใบ้
โอ ยบ่ได้ตัดเครือจะเครือเนาะโอ้ครับ
จ้ะ
เอา โอ้มันบ่ทันได้แก่เนาะ
จ้า
ครับ มาเบิ่ง มาโอ้ทางในก็มีตัวนี้
มีอยู่จ้ะ
โอ้ทางในก็มีโอ้มาเบิ่ง
นี่ค่ะ
พี่เฮ้ยโอ้ย คือหน่วยงามเถอะตัวนี้ไหม
น้ำใส่สมแดงค่ะ
โอ้ยตัดเครือได้บ่ในตัวนี้ไหม
ได้จ้ะ
ได้บ่โอ้ยตัดเลยตัดเลยใช่ไหมตัดมาตัดมาโอ้ย
ค่ะ
โอ้ กล้วยงามจังเลยฮึบ
เอารับด้วยจ้ะ
โอ้ครับผม
อ่า
โอ้ โอ้ย คือหน่วยงามแต่ไหม
จ้า
โอ้ย
ใส่สมแดงค่ะ
โอ้อันนี้ใส่สมแดงแม่นบ่
จ้า
โอ้ใส่สมแดง
ค่ะ
โอ้ยคันใส่สมแดงสิหน่วยงามแบบนี้เห็นบ่
จ้า
โอ้ครับสิเว้าจังไดกับผู้ที่บ่ ท่านใส่สมแดงครับ
ผู้ใดบ่ท่านได้ใส่ก็ฟ้าวมาใส่เลยค่ะดีดีจ้ะ
โอ้กับกล้วยนี่นะ
เยี่ยมค่ะ ค่ะเยี่ยม
กับหน้าเขาได้ใส่บ่
ใส่เยอะจ้ะ
โอ้สมแดงนี่ดีแมันบ่
ดีค่ะ
โอ้ยครับ